สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สวัสดีพี่น้องอสม.ทั่วฟ้าเมืองไทย การเมืองควรสนใจคนสูงวัยมากขึ้น แนะรัฐบาลเพิ่มอสม.ในชุมชน หนุนท้องถิ่นเข้ามาช่วยกันดูแล มูลนิธิพัฒนางานผู้สูงอายุ เผยพรรคการเมืองใส่ใจคนแก่มากขึ้น แนะหากใครเป็นรัฐบาล เสริมศักยภาพชุมชน ดูแลผู้ป่วยสูงวัยติดเตียง กระตุ้นท้องถิ่นดูแลคนแก่ให้ครอบคลุม พลนิกร ธรรมยอมผู้จัดการโครงการมูลนิธิพัฒนางานผู้สูงอายุ และเครือข่ายหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เปิดเผยว่าในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้ สะท้อนได้ว่าแต่ละพรรคการเมืองใส่ใจในการส่งเสริมคุณภาพชีวิต รวมถึงสุขภาพของผู้สูงอายุมากขึ้น เห็นได้จากนโยบายด้านสุขภาพของผู้สูงอายุออกมามีจำนวนมาก แต่อีกด้านก็อาจสะท้อนได้เช่นเดียวกันว่าประเทศไทยที่เป็นสังคมผู้สูงอายุไปแล้ว ยังมีประเด็นการบริการสุขภาพในด้านต่างๆ สำหรับผู้สูงอายุที่ต้องปรับปรุงและพัฒนาต่อไป อย่างไรก็ตามแม้ที่ผ่านมารัฐบาล จะมุ่งเน้นให้เกิดการทำงานในรูปแบบเครือข่ายชุมชน เพื่อดูแลสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งได้รับการดูแลจากอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.และผู้ดูแลหรือเราเรียกว่า caregiver แต่ก็ยังไม่เพียงพอกับจำนวนของผู้ป่วยหรือผู้ที่ต้องการดูแล นอกจากนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอปท.หลายแห่ง ก็ยังไม่รู้ว่าสามารถบริหารจัดการในการดูแลผู้ป่วยระยะยาวรวมถึงผู้สูงอายุร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปช.ได้ จึงทำให้การดูแลผู้สูงอายุทั่วประเทศอาจทำได้ไม่ทั่วถึง ทั้งนี้หากรัฐบาลชุดต่อไป ได้เข้ามาบริหารประเทศและปรับปรุงรวมถึงพัฒนานโยบายที่จะดูแลผู้สูงอายุระยะสุดท้าย ให้มีความครอบคลุมมากขึ้นทั้งการส่งเสริมชุมชน ให้มีศักยภาพดูแลผู้สูงอายุ หรือเพิ่มเติมอสม.ให้มีมากขึ้น รวมถึงประชาสัมพันธ์ให้ท้องถิ่นก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เข้ามาสนับสนุนและร่วมดูแลผู้สูงอายุมากขึ้น ก็น่าจะเป็นอีกทางที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมได้ คุณนิกรยังกล่าวด้วยว่าในภาพใหญ่ของระบบสุขภาพสำหรับประเทศไทย อาจเห็นการ อยากจะเห็นการรวมกลุ่มกันของกองทุน3กองทุน ก็คือกองทุนสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการ กองทุนสิทธิของประกันสังคม และกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทองนะครับ เป็นกองทุนสุขภาพเดียวกันคือรวมกัน3กองทุนเป็น1กองทุน เพื่อรักษาประชาชนด้วยมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด แม้ที่ผ่านมาเครือข่ายภาคประชาชนจะเรียกร้องและขับเคลื่อนเรื่องนี้มานานแล้วแต่ก็หวังว่า รัฐบาลจะให้ความสนใจและพิจารณาการรวมกองทุนอย่างจริงจัง ที่ผ่านมาทำไม่ได้ก็เพราะติดปัญหาทางการเมือง และภาคการเมืองหรือรัฐบาลไม่เอาด้วย แม้ว่าประชาชนจะเคยร่วมลงชื่อขอเสนอเป็นกฎหมายแต่ก็ไม่ได้รับการพิจารณา แต่ก็ยังตั้งความหวังว่ารัฐบาลจะทำเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพราะเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน นี่คือข้อแนะนำนะครับ เพื่อจะให้รัฐบาล มีการเพิ่มเติมอสม.ในชุมชน และก็หนุนท้องถิ่นให้เข้ามาช่วยดูแลผู้สูงอายุนะครับพร้อมทั้งรวมกองทุน เกี่ยวกับสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล เกี่ยวกับสิทธิประกันสังคมและสิทธิบัตรทองให้เป็นกองทุนเดียวกันเพื่อความเสมอภาคนะครับ นี่เป็นข่าวสารที่นำเสนอให้ท่านผู้ฟังในวันนี้นะครับขอบคุณนะครับที่ทุกท่านกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์สวัสดีครับ